สวัสดีค่ะ คิตตี้ ชิชานะคะ วันนี้คิดนะคะ จะลองเอาผลิตภัณฑ์ของโค้กนะคะ มาทำ D.I.Y ซึ่งเพื่อนๆนะคะ สามารถเอาไปทำตามกันได้นะคะ เป็นไอเดียสำหรับการตกแต่งปาร์ตี้ค่ะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ